วันนี้มา animate เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับคนเรียกร้องกันเรียกว่าหูดับตับไหมคืออีวาเกเลียนพี่โบเปิดอีวาเกเลียนหน่อยซึ่งเราหาไม่ได้แต่มีที่นี่เราก็เลยมาสำรวจว่าที่นี่มีของนะครับเลยมานะครับ
นี่ไง อีวาเกเลียนอยู่ข้างหลังนี้ใช่ไหม
ใช่นี่แหละอีวาเกเลียนอันนี้เหลือกี่อันครับอันนี้
<laughs>
ตอนนี้เหลือ8ใบครับ
อันนี้คือตามที่แบบให้เห็นเลยนะ
เหลือ อันนี้คือ8ใบนะครับ8ใบอันนี้ก็คือถ้าเราเหมาหมดจะได้เป็นรางวัลเป็นลาสใช่ไหมครับ ตอนนี้ครับผมบอกขอกระดานใหม่ได้ไหมผมไม่เอาอันนี้ได้ป่ะ
ก็จะต้องซื้อเซตนี้ให้หมดก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะเปิดกระดานใหม่ให้
โอเค
ครับ
อันนี้คือเป็นกติกาของทุกๆร้านนะครับของการเปิดรางวัลใหญ่ออกหมดแต่สิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือต้องเหมาก่อนเราถึงจะเปิดกระดานใหม่ได้
อ่า แล้วปัญหาคือรางวัล A รางวัล B เนี่ยไปหมดแล้ว
อันนี้เป็นเราได้ลาสเดี๋ยวพี่โบจะจ่ายทั้งหมดก่อนเอามาให้หมดก่อน8อันตอนนี้พี่โบเดี๋ยวทำจ่ายเงินก่อน8อันก่อนนะครับมาถึงก็จ่ายเงินเลยอ่ะ8อันก่อนยังไม่ทันได้กระดานใหม่อ่ะ
โอ้ยเป็นพี่โบมันต้องเปย์
โอเคครับ รางวัล8 อันว่ายังไงไม่ต้องเปิดแล้วเรามาดูรางวัลลาสเลยขอดูรางวัลลาสหน่อยครับ
<laughs> อ่ะต่อมา แต่ว่านี่ก็ถือว่าคุ้มนะ8ใบอยู่ได้ล้านเลย
โอ้โหนี่
เอาตรงแล้วทำไมคนที่เหลือที่เขามาเขาแบบ
มันแล้วแต่บางคนเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยซื้อ8ใบแล้วมันไม่ลุ้นเดี๋ยวหลินคราวนี้หลินต้องทำหน้าที่10อันพี่โบ10อัน
โอ้มาดีมาแข่งกันมา
ต้องมีผลงานนะนี่พี่มีผลงานแล้วพี่ซื้อแล้วพี่มีผลงานแล้วได้ละ
เอ้ยเดี๋ยวขี้โกงอันนี้ไม่เกี่ยวกับดวงดิ
พี่ได้ผลงานแล้วเนี่ยผลงานพี่โบแล้วนี่ไงพี่จบแล้วผลงาน
เอ้ยไม่ได
โอ้เคนี่คือจบแล้วนะครับเดี๋ยวเขากระดานอันนี้ก็ไม่ต้องแปะแล้วพี่โบก็จะได้ของตามกระดานที่เหลือทั้งหมดเลยที่เขาโชว์อยู่ตามนี้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอขึ้นกระดานใหม่ไป
มาเพื่อให้ได้นะพี่โบ เป็นไงพี่โบตอนนี้เราได้แบบสดๆใหม่ๆเลยนะคะ
ตอนนี้เรากำลังรอเขาขึ้นกระดานใหม่ก่อนเดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้กระดานใหม่เนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้เปิดซิงเลยสังเกตนะว่าร้าน animate เนี่ยของที่เนี่ยหลินดูสิเห็นไหม จะต่างกับทางของยูเมยะตรงที่ว่าจะมีของการ์ตูนที่เป็น animate ซะส่วนใหญ่
อ๋อ
แม้บางเรื่องก็จะมีของ animate ซะส่วนใหญ่เนาะที่นี่นี่ของ animate ค่อนข้างเยอะมากนะ
หนังสือการ์ตูน figure กันดั้มก็มี
มีกันดั้มก็มีหลายอย่างนะก็ลองมาดูนะครับบางเทศกาลเขาก็จะมี Lucky Bag นะครับที่นี่เดี๋ยวเราจะมีโอกาสคงได้มาเปิด Lucky Bag กันนะครับที่นี่เดี๋ยวเรามาดูการปาเราไปโอ้รางวัลเยอะเนี่ยอีวา
ก็เขาเพิ่งตั้งมาใหม่
เสร็จแล้วครับกองนี้กระดานใหม่ตาดาน จะไปครับเอาอีวาเกเลียนกระดานใหม่
พี่โบ พร้อมเปย์
ของเปครับอ่ะ20 อันครับโอเคเดี๋ยวพี่โบจะหยิบก่อน10 ใบนะครับน้องหลิน10 ใบคนเราต้องมีผลงานไว้หลิน9 10อ่ะคณะกรรมการนับหน่อยครับ
9 10ครับ
10ตาหลิน
เหมือนเดิมหลินขอใช้พริกเหมือนเดิมนะก็คือหลินจะหยิบออกมาส่วนนี้หลินจะไม่ใช้เพราะว่าคิดว่าดวงอะ ดวงที่
นั่นนะ A B C D E F G อยู่ในนั้นนะเท่าไหร่ครบยัง
ไม่ค่อยดีอะ
ครับ
ง่ายๆ10มั้ง
1
เฮ้ย10แล้วเหรอเร็วจัง
2 10ครับ
อ่ะหลินเปิดก่อนเลย5 อันเปิด
ใบแรกเถอะลูกจะได้หมดเวรหมดกรรม
ใบแรก G
4
H ทำไมหลินนับวันตกต่ำวะแทนที่มันต้องขึ้นดิคนเราต้องมีผลงานกูกดดันไว้ก่อน หลินจะเอาแฟ้มเยอะแยะทำไมที่บ้านออฟฟิศก็มีเยอะฉันจะหักเงินเดือนแกให้ใช้แฟ้มมันเนี้ย ไอ ลึกกว่าอีก
ไอนี่แบบ
เดี๋ยวจะให้แก้วน้ำดื่ม
โหพี่โบ
ผลงานแรกเปิดมา ยับยับ
อ่ะเดี๋ยวต่อไปตามพี่โบบ้าง
หลิน
<laughs> โอ้ย
ดูพี่โบมาไอ้ที่ฉีกๆกันรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
ทำไม
380ครับ
อีกทีครับ
380ครับ
พระเจ้าไอ้ฉีกๆกันนี่380นะเว้ย5 ใบ เฮ้ยดี
เฮ้ย เฮ้ย
จบแล้ว
มาเลยเหรอ
นี่คนเรามันมีผลงานคนเราต้องมีผลงาน
พี่โบ
คนเราต้องมีผลงาน
มาถึงใบแรกดีโคตรขี้โกง
คนเราต้องมีผลงานนี่เขาวางให้เลยนี่คนเรามีผลงาน
อ่ะ
ผลงานผลงานมีผลงาน
เช็ด
วันนี้บอกแล้วว่ามีผลงาน ไอ เอาสิ คนเรามีผลงาน บอกแล้วคนเราต้องมีผลงานโชว์คนเราต้องมีผลงาน
มัน ยังไม่ถึง 5 ใบเลยอ่ะ
มึงคนเราต้องมีผลงาน
โคตรขี้โกง
โชว์ก่อนไงนี่อีวาเกเลียน3 ใบได้2อ่ะ
นิด
จี
อ่ะชิวๆแล้วนะผลงานมีแล้ว
ชิวๆอีกใบหนึ่งอ่ะพี่จะรู้สึกลอยตัวเลย จีโอ้โห
โอ้ยอยากได้แบบพี่โบ้บ้างอ่ะ
F
มาต่อ
G
แต่หลินจะไม่มีทางได้อะไรนะซีแล้วใช่ไหมเพราะพี่โบได้แล้ว1
ใช่
2
F ไม่ถือผลงาน
แล้ว
figure คือผลงาน
figure นี่ตัวต้นๆเลยนะ
หลินผลงานต้องมีคนเรา
ทุกคน
เอ้ย
วู้ บอกแล้ว
คนเราต้องมีผล
เอ๊เลย
เลยโอ้โห A เลยครับตอนนี้ได้ A แล้ว
กูรอดแล้ว
มีผลงานแล้วใช่ไหม
มีแล้วรอดแล้ว
โอเคอันนี้ได้ A แล้วโอเค นะมาตอนนี้ก็
ไม่โดนหักเงินเดือนแล้ว
เท่ากับว่าตอนนี้เราได้ทั้งหมด20ได้3ตัว พาแดมเหรียญพอยัง
พอ
พอแล้ว อาจี
โอ้ชิวๆแล้วพี่โบทิ้งแล้วไง
ก็ได้แล้วเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
อาจีโอ้โหไม่ซีเรียส
มีผลงาน2 ชิ้นแล้วไง
F อ๋อเหมือนกัน F I ถ้าพี่ได้อันเนี้ยถ้าพี่ได้ E เนี่ยพี่กรี๊ดล้านล้านเลยนะ
คือพี่โบชอบอยู่แล้วใช่ปะ
ได้ E โอเค
G
G โอเคจบตอนนี้เราเปิดที่ animate ประมาณนี้นะได้3รางวัลกับลาสอีก1ตัวนะ ก็หมดกันไปทั้งหมด27ใบ
27 ใบ
27ใบเนาะ
พี่โบพอใจกับผลงานไหมคะ
พอใจไหมพอใจแล้ววันนี้
20
พอใจแล้ววันนี้มาเปิดประเดิม27อ่ะแต่ที่สำคัญอย่างหนึ่งหลิน
ค่ะ
ที่ animate เนี่ยไม่ได้มีของที่แบบว่าของหนังสือการ์ตูนอย่างเดียวนะ
มีอะไรบ้าง
แต่เราจะมีอย่างอื่นนะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรแปลกๆให้จับ
มีอะไรอ่ะพี่โบมีเซอร์ไพรส์หลินอีกแล้ว
เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำพี่ staff ของเราเชิญครับ
จะเป็นสินค้าที่ทางร้านเอาเข้ามาเองนะคะ ก็จะมีเป็นตัวคุจินะคะ ของตัวซากุระมิคุนะคะ ใครที่รู้จักตัว hatsune miku นะคะ ก็คิดว่าน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันซากุระนะคะ ก็จะเป็นตัวธีมสีชมพูนะคะ ตามชื่อเลย แล้วก็รางวัลใหญ่ก็จะเป็น figure อะไรอย่างงี้นะคะ รางวัลรองๆก็จะเป็น acrylic stand นะคะ อันนี้จับครั้งละ500 บาท
ครั้งละ
ครั้งละ500ค่ะ
500 บาท
จะยังมีตัวอื่นอีกนะคะ ก็จะเป็นที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะจะเป็นตัวของเรื่อง
โอเคครับ
Prince of Tennis นะคะ เทนนิสปุรินะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกีฬาการ์ตูนนะคะ เกี่ยวกับเทนนิสนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นธีมอื่นๆนะคะ ตัวนี้รางวัลใหญ่ก็จะเป็นพวก figure ตัวเล็กนะคะ มีกระเป๋า มีตัว acrylic key holder อะไรอย่างนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็เชิญมาได้นะคะ อันนี้ครั้งละ 330 อันนี้ก็จะมีเป็นอีกเซตหนึ่งนะคะ เป็นของจาก TSUKIPRO นะคะ เป็นของวงโซลิกกับวงเควลนะคะ ก็จะมีรางวัลเป็นพวกซีดีอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นของวงไอดอลผู้ชายอะค่ะ
ได้รางวัล ไม่รอช้าครับง่ายๆครับ
ค่ะ
เปิดสิครับจะรออะไรคนละ1 1จบเลิกโอเค
มาได้เลย
มาไปเลยไปเอาล่ะเมื่อกี้เขาแนะนำกันแล้วว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาเปิดมิกุเลนพี่โบเอามาเลยครับ พี่โบหยิบก่อน นี่แหละ วัดกันเลย500 บาท เลน
ใบเดียว
มือล้วง หยิบ
มา
บีหลินลูกบีจบ คนละใบอย่างที่สองอันเรื่องอะไรนะครับต่อไป พี่เอาเซนิสมาเลยครับ คนละหนึ่งใบพี่โบก่อน พี่โบหนึ่งใบ โป๊ะ
หนึ่งใบไม่ต้องอะไรมากแล้วพี่โบนะ
ปามา แล้วสุดท้ายอะไรครับน้องหลิน วงไอดอลผู้ชาย
เออประเทศไทยน่าจะมีบ้างนะวงไอดอลผู้ชายเนี่ย
พี่โบก่อนเลย
มาหลินต่อนะ
ซีดีผลงานคือซีดี
ค่ะ
เราจะได้ไปเปิดฟังที่บ้านพี่โบก่อนแล้วกัน
พี่โบก่อน
ผลงานมาแล้ว
3 ใบรวดเลย
3 ใบรวดแล้วเดี๋ยวขอน้องหลินอันแรกเลย
เฮ้ย
C
ซีนี่รางวัลใหญ่เลยปะเนี่ย
C อ๋อเป็นอันนี้ standee
อ๋อนึกว่ามาถึงรางวัลใหญ่เลยอ่ะ
ใจเย็นๆมาต่อ
พี่โบเขาหยิบ standee
เปิดมาปุ๊บ F เลย นี่รางวัล F ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
F
เป็นเข็มกลัด2อันเซตค่ะ
อ๋อเข็มกลัดอันนี้ของเรื่องPrince of Tennis ไม่ไม่เป็นไร อันนี้ไอดอลผู้ชายวง
วงไอดอลผู้ชาย
นะครับ
มาจ้าเปิดจ้า
E
E เหรอคืออะไรอ่ะ
เป็นลูกอัดสุ่มลาย
อ๋อเดี๋ยว อ๋อมีรูปเหมือน photo set ป่ะ
ใช่ค่ะใช่
เปิดเลยเปิดเลยเร็วเร็วเร็วลุ้นแล้ว
ดูดิมือสั่น โอ้ยเหมือน photo set เลยอ่ะ
อือหือ
ใช่ค่ะก็จะเป็น2ใบนะคะ
อ๋อสองใบอันนี้ฝากช่วยถือครับอ๋อมันเป็นแบบนี้
ได้ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปอัดรูปตัวละครนะคะ
อ๋อโอเค
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นสุ่ม เพราะว่าซองมันอันนี้นะคะไม่เห็นลาย
อ๋อ อ๋อสุ่มในสุ่ม
อื
ใช่
โอ้นี่เป็นอะไรนะครับ
ม
อันนี้เป็นเข็มกลัดค่ะข้างในจะมี2อัน
อันนี้ของ
เข็มกลัดนี้จะเป็นหน้าการ์ตูนเหมือนกันปะเนี่ย
อันนี้เรา
ลองดูค่ะ
อยาก
อันนี้ต้องเปิดเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้330ได้เข็มกลัด2 อันคุ้มครับเฮ้ยน่ารักว่ะ
อ๋อเป็นการ์ต
เป็นตัวละคูร
น
ในเรื่อง Prince of Tennis นะคะ
อ๋อ
นี่โหเฮ้ยเหล็กนะครับไม่ใช่พลาสติกกองแกงนะจ๊ะ งานญี่ปุ่นนะจ๊ะ
เอองานดีเว้ย
งานดีงานดีนะบอกก่อนว่างานดีเพื่อไม่ให้เสียเวลาทุกอย่างมันจะจบที่บี
เริ่มมั่นใจแล้วเพราะพี่โบแบบไม่มี
มา เลนจบที่บี
A A
บี
A อ่ะ B A ไม่มีแล้วเหรอ
บี
B ว่ะ ไปไกลเลยอ่ะ
ไป
B คืออะไรอ่ะ
โอ้โปสเตอร์เลย นะโปสเตอร์
โปสเตอร์โอ้ยน่ารักดี
เลน เปิดมา
<laughs> F
F เหมือนกันเลยหลิน
สุดท้ายแล้ว
ถ้าเป็น E ก็ไม่ต้องเปิดละจบ
ขอ C D ขอ เปิดมา E เลยว่ะ
เหมือนกับพี่ไม่ต้องไปเปิดหยิบของแล้วก็กลับบ้าน
เราเหมือนกันเลยว่ะพี่โบ
ได
แต่
้
อันนี้แค่ไม่เหมือนกันคละๆหน่อย
ได้โอเคได้ละตอนนี้จบละเอาละเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันว่ายังไงบ้าง
วันนี้นะคะก็ขอบคุณร้านanimate
ขอบคุณค่ะ
ให้แบบว่ายืมสถานที่อะไรพวกนี้ได้นะคะขอบคุณมากเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจก็แวะมาได้ที่
MBK Center ชั้น 7 นะคะ ตัวร้านเรานะคะ เปิดทุกวันนะคะ นอกจาก Ichiban Kuji ทั้งหลายที่จับกันไปแล้วนะคะ ยังมีสินค้าอย่างอื่นด้วยนะคะ มีพวกหนังสือการ์ตูนนะคะ ทั้งภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น art book จากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีกระชับปองมากมายให้เลือกจับนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกสินค้า character good จากแอนิเมชันเรื่องดังต่างๆ มาให้จับจ่ายกันนะคะ ตามเทศกาลนะคะ เราก็จะมี Lucky Bag นะคะ ให้มาร่วมสนุกกันนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ตามเทศกาลต่างๆ ก็ติดตามได้ที่เพจของร้านแล้วก็ทวิตเตอร์ของร้านได้นะคะ
โอเคมีเพจขึ้นแล้วนะอยู่ข้างล่าง
อ่ะแล้วก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกนะคะ ก็สินค้าของเรานะคะมีอัพอยู่ที่เว็บไซต์นะคะ
ค่ะ
เรามีขายออนไลน์ด้วยนะคะ ก็สนใจก็ไปช้อปปิ้งกันได้นะคะ
เว็บไซต์นะจ๊ะอยู่ข้างล่างจ้า
ค่ะ
<laughs> สุดท้ายนี้นะคะก็อย่าลืม subscribe ช่องเราด้วยนะคะทำท่าอย่างนี้ ตึ๊ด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 แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปของพวกเรานะคะสำหรับใครแบบอยากให้เราไปเปิดอิชิบังที่ไหนหรือว่าเปิดตัวอะไรอีกก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะคะวันนี้สนุกกันมากพอแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย